หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นโอนินะครับผมก็ได้ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็ได้เล่นแล้วนะ ก็ถือว่าเล่นได้อยู่ครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็ได้ใส่ add-on แดง add-on ม่วงมาด้วยนะทุกคน เจอทั้งสองคนนะทุกคน เฮ้ยมันไม่โดนได้ยังไงอะฮัลโหล โอเคครับผมแขวนเลยนะคนนี้ ตรงนี้มีห้องใต้ดินด้วยนะครับผม ผมก็จะเอาเขาไปแขวนเบสเมนต์เลยนะ นี่ผมวิ่งอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> เอา เวลามันยกแขนผมมองไม่เห็นนะทุกคน เอ้าโอ้กดตีไม่ทัน โอ้ยฮัลโหลเอาจริง ถามตรงๆว่านี่ใช่หรือไม่ เปิดอันตีไปไม่ได้ตีเลยทุกคน โอ้ตีไม่โดนอีกกูเลยยังชอบเลย โอเคไปเอาคนอื่นดีกว่า ตอนมันง้างตีผมมองไม่เห็นนะทุกคน มันเล็งยากอะทุกคนมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ คือแขนมันใหญ่เกินนะ <laughs> ผมเอาคนเดิมนี่แหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมอาจจะเล่นขัดใจหลายๆคนหน่อยนะจริงๆอะผมพยายามเลื่อนหน้าจอแต่มันเลื่อนไม่ค่อยไปอะทุกคนผมก็งงอยู่นะ เหมือนมันเลื่อนไม่ค่อยติดอะ จริงๆผมแหลกนิดหน่อยนะทุกคนค่อนข้างเล่นยากเลยนะ โอ้โหตีไม่โดนอีก โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ถามจริง ดูดิเดินวิ่งวนยับเลย กูถามจริงเหอะอย่างนี้ก็ได้เหรอแล้วมันแหลกอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เล่นอย่างชอบ โอเควิ่งกลับ โอ้ยวิ่งติด แหลกอะไรก็ไม่รู้เลยเธอชิบหายเลย <laughs> ดูดิเพื่อนๆมันแหลกโคตรน่าเกลียดอะ คือแบบมันแหลกอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะชิบหายเลยโอ้โห ผมยังเก็บเลือดไม่เต็มด้วยนะเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นผมนะผมโดนตีอ่ะเมื่อกี้ถ้าผมเป็นเซอร์นะผมยังไงผมก็โดนช็อตเมื่อกี้ แต่พอผมเป็นฮันผมตีไม่เคยได้เลยทุกคน ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะผมก็งง เออ มันจะไปยากอะไรวะถามจริง แค่ตีคนเนี่ยมันจะไปยากอะไรวะ ผมเพิ่งตีเขาได้เฟสแรกเองอะทุกคนดูดิ เอ๊ะอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ตรงนี้นะ เครื่องก็ยังกระทืบอยู่ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมกลับไปหาคนนู้นก่อน เฮ้ยอันตี้ โอ้โหเอาเสร็จเลยวะทุกคน มึงก็ปั่นไวเกินนะฮัลโหล ก็ทำไมคนนี้เขาเลือดเต็มเลย perk อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เขายังโดนแขวนเสาเลยนะทุกคนจู่ๆเลือดก็เต็มเฉยเลย โห perk อะไรผมถามจริงๆเหอะนะ เออ โอเคผมเห็นแล้วนะ ผมเอา add-on เวลาเขาไปเก็บเลือดผมจะมองเห็นตัวเขานะทุกคนเห็นออร่า เฮ้ยขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ไม่โดนได้ไงครับเนี่ยผมถามจริงๆ โอ้โห โอ้อันตีหมด โอเควิ่งตีแล้วตอนนี้ เฮ้ย เพื่อนๆคิดว่าไงช็อตเมื่อกี้ ถ้าเป็นผมผมโดนตีไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห มันก็เกินไปนะบางที ถามจริงๆเฮ้ย โอ้โห ผมตีจนเพื่อนเขาแห้งตายแล้วนะทุกคน <laughs> เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นกลับไปนอนก่อนใจเย็น มาพอเลยพอเลยตอนเนี้ย โอ้โห คือผมเล่นแล้วมันแหลกมากๆนะทุกคนดูดิ แล้วพออันตีปุ๊บอะ <laughs> แล้วคือแบบแขนโคตรจะบังอะทุกคน แขนบังผมก็มองไม่เห็นนะ แล้วมันก็ตีจะไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะทุกคน โอ้โห เกมนี้ โอเคก็เก็บ4ได้นะทุกคนก็โอ้โห จริงๆอ่ะมันผมว่ามันไม่ได้ตึงเพราะเขาปั่นเร็วหรืออะไรนะทุกคนผมว่ามันตึงเพราะเกมมันแหลกนี่แหละทุกคนก็นะ ก็คือมันโคตรจะแหลกอ่ะเนี่ยทุกคน เนี่ยเวลาวิ่งแขนมันก็บังนะทุกคนเพื่อนๆดูดิ เนี่ยตอนมันยกแขนนะโอ้โห โคตรบัง โอเคครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้ไม่ได้ความบันเทิงอะไรนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมก็ คลิปนี้ไม่น่ามีแล้วก็ไปละบาย